สบายดีครับพี่น้องผู้ชม ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ตลาดนัดโคกระบือชมพู่บุตร หรือตลาดน้องแกอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับ <coughs> เสาร์วันนี้เป็นเสาร์วันเสาร์ ที่3เดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2567 ครับ ครูมวลชนเข้ามาส้นงัวกับสินำผ้าพี่น้องมาเบิ่งราคางัวสำรวจราคางัวว่าเป็นจังไดงัวงาม งัวเลี้ยงงัวบามันเป็นจังไดเบิ่งเอา ชมบรรยากาศแล้วครับ งัวกับเขาว่าจะเบิดครับเนี่ยช่วงนี้ก็6 โมงหนึ่ง <coughs> แม่ลูก พอเอากันได้บ้างมือเนี่ย ใหญ่ๆเนี่ย โอ้เธอเลยบ้าน ลูกผู้ รอลูกไผพอ ลูก68ครับ ลูกชื่อเอฟ68รออยู่นั่น แม่ผสมไปพอ เปิดไปเท่าไหร่
55,000
55,000 บาท 55,000 บาทสูง 155บวกแค่บ่606อ่ะ แม่นี่แม่นบ่พอ แม่นี่แม่นบ่ เอา ของพอมีครบเดียวฝากเบอร์พอ
064
064
651 3368
มันครับ
ครับ
อ๋อผมจะขายใส่กันให้มันแล้วนะความหมายนั่นน่ะ
วางนี่เอาบุญหยังเรียกกันไป
เจ้าสีซื้อบ่
เจ้าว่าเราก็ซื้อกับพันกันไปกันเพื่อนกัน
เอา 54เอาเลยนั่นขายเลยคันเจ้าบ่เอากันบ่ได้ว่าเด้อบ่ได้ว่า ขายเลย ตรวจพร้อมได้พร้อม
ต่อกัน
ผู้ใดต่อมันก็คือกันหมู่เจ้าไปปั่นกันเอาโลด
เพิ่นเดียวผู้ละโตวัน
ผมจะขายขาดคูเลยผมอยากขายเนี่ย
แม่นครับเอาไปอย่างไรตัวใดก็เรียกเอา
ช็อกโกแลตมีใบเกิดพร้อม
แต่ว่าการขายออกแล้วคุณมันบ่เอา
บ่ได้ดอก
เอาได้ขายแล้วครับ
2-3 หมื่นมันก็ง่ายโพด ผมจะไปหาชื่อใส่
ได้ขายแล้วครับ
1,500ได้เลยครับลูกสามเดียว
โทษได้อานี่
ตัวละ17,900ครับ
แม่สาว
แม่น
พร้อมสมไป สูง130บวก ตัวละ17,500 900ต่อรองได้ รับประกันตำนี้ เครื่องดำ ฮะ บ่เป็นหยังซ้ำนี่ แต่บอกเพิ่นดีแล้วได้เพิ่นได้ว่า มันจะใส่อ่ะ
อำเภอสวัสดิ์นี่ครับ
เอาฝากเบอร์
099
ว่า
032 ยังล่ะ 099 032 9167เอิ้น
มันครับขอบคุณครับ ให้พอลุงแม่ลูกเดียวแล้วนี่
ครับ
แม่ผสมอีกไป
ฮะ
แม่ผสมอีกไป
ผสมแล้วมันบ่ติดไปตรวจมาเดี๋ยวนี้แหละครับ
เอาจักบาทนี่
แม่ลูกป่ะครับ
ครับ
30,000ครับ
30,000สุดทวนเนี่ย
ครับ
โอ้ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีเสีย คุณได้คือขักเสียคุณได้ไหม รู้จักเสียปี้สุวรรณภูมิไหม
สนามบ้านดอกไม้เฮาคือจะไม่ได้กิน
โอ้ยไปเห็นวิทยาเลยนะ
แม่มันหลายเด้อ
30,000ครับ เบิ้งพี่น้องว่าพวกละ30,000มาตั้งแต่ต่อได้นี่เพิ่นห้อง สูงลอย พอลงต่อรองได้อีกกันบ่เนี่ย ต่อได้
ครับได้ครับได้
มองที่ขายจังหวัดเศร้าหยัง
ขายได้29
รับส่งกันบ่
ครับแต่คันไกลคันแถวนี้ส่งได้
เออ
เอา ให้มา
ฝากเบอร์โทรกันพอลุง
ฮะ
ฝากเบอร์
เบอร์
มันช่วยมัน
09
กับเนี่ยมันบอกว่า
33421811
ห้อยหยัง
ห้อยอือ
จาก
น้องไผ่
มัน
อันนะครับ
น้องไผ่สวัสดิ์บุรีไป
โอ้ย ห้อยอือบ่ถูก
ห้อยอือห้อย
บ่ถูก อือบ่ถูก
สวัสดีครับผู้สาว
สวัสดีค่ะ
ผู้สาววัดนั้นก็ปุยลุยเถอะ ไหน ยักษ์ตัวเดียวดิบ่
นี่ค่ะคู่นี้ค่ะ
แม่ท้องว่า
แม่เปรี้ยวค่ะแยก
จักบาทอ่ะ
ตัวนี้เปิดไป17ค่ะ
17,000สูง104ไปนอน สูสี 17,000 บาทต่อรองได้ แม่นั่นเอง
แม่นั่นก็ไซส์เอาไปกินค่ะ ผสมติดยาก
เปิดไปเท่าไหร่
ตัวนั้นเปิดไปเพื่อต่อรองค่ะ35
นี่นะเฮ็ดเนื้อก็ได้
เพื่อต่อรองเพื่อไก่เพื่อไก่
เอามักตัวเรียกเอาฝากเบอร์
0810535715ค่ะ
รจนาแสนสวย
ค่ะ
ข้าวงอไปใส่
วันนั้นพาพี่น้องไปหาเลาะงัวค่ะพี่น้องอยากได้งัวไปเลี้ยง
แม่มะลิแสนสวย
ครับผม ได้แม่ลูกนี่ละงามบ่
แม่ลูกทีละนี่
แม่น
แม่มันท้องแค่เดือนแล้ว
บ่ทันได้ท้อง บ่ทันได้ผ่านแต่ว่าผสมแล้ว
สิขายเป็นแม่ลูกเขาขายแยกนี่
แยกก็แยก
เอาแม่ลูกเอาเท่าไหร่นี่
แม่ลูกก็เปิดไป60,000 กว่าพุ่นละ65พุ่นละ
65,000
แต่ว่าตัวนี้เขาให้แล้ว26,200มันสิให้500มันก็บ่ให้ว่าจะเอา500นั่นนะขายมันน่ะนะ26,500
โอ้ไงนะ คันแยกกันแม่มันเท่าไหร่
แม่ 27 ครับ
27 ตัวใหญ่ใหญ่ใหญ่
วันเสาร์วันหันจับหัวมุน
เออ
เจ้าหัวขวัญไฟ
โทษใดก็ว่าถ้าได้ขายได้ถ้าได้กำไรก็เอาละได้เล็กได้น้อยเอาเบิดนั่นละ
แม่นเจ้าหัวขวัญไฟมาเอาปลาเนี่ยยังว่าอยู่นะ
เอาฝากเบอร์โทรไปเลย
093
ว่า
439 0536
แม่มาได้จังหันมันๆ ครับ สบายดีอ่ะ แม่ลูก
แม่ลูกครับ
ลูกแม่ลูกผู้
ลูกตัวผู้ครับ
เปิดเท่าไหร่อ่ะ
เปิด 22,000
22,000 แม่ผสมอีกไป
กำลังขึ้นครับ
สูงร้อยเท่าไหร่
4 35 40 บ่
บ่ต่ำกว่า 135
แม่น
40 พุ้นละข่อยว่า
ครับ
แยกบ่คันแยก
แยกอยู่ครับ แยก
ลูกเอาจักบาท
ลูกว่าจะเอา 6,500 ครับ
6,500 แม่เด้
แม่เอา 6,500 คือกัน 16,500
แม่ก็ได้
แม่นครับ ให้แยกกันนะ
อ๋อ
ถ้ารวมนี่ 22,000
เฮ้ย
ขายปลีก ขายเบียร์ ขายปู
ราคาเท่ากัน เอา อันนั้นแม่นบ่นี่
บ่ครับ นี่ของเพิ่น
เอา ฝากเบอร์
ครับ 084 924 7730 ครับ
จากไสล่ะ
ร้อยเอ็ดนี่แหละครับ
เอา มันๆ
ครับ
เดี๋ยวพอกลับมาเบิ่งดอกกันต่อราคาต่อกัน
ครับ มาเอารถ
ห้านรถได้หลายปานใดคันรถเดี๋ยวนี้
นิดหน่อยแหละครับ
เออ เอา
ต่อได้อยู่ครับ
เออ มันๆ ลูกสาว
ค่ะ
เอาจักบาทลูก
เอา ซื้อเพิ่นมาค่ะ
ซื้อมาจักบาท
ซื้อ 17,000 ค่ะ
โอ้ย 17,000 ครับ โอ้ สดๆ อยู่ แม่สดดีอยู่ดอก พอซื้ออยู่ พอเลี้ยงโครงสร้างก็ได้ มาจากไสลูก
จากอาสามารถ
เอา มันๆ มันๆ ล่ะ แม่ลูก เอาเท่าไรลูกชายเนี่ย 15,000 แม่สาวน้อย 15,000 บาท ต่อรองได้ ฝากเบอร์
098 171 5214
นมหยัง
ซื้อนัดครับ
จาก
กาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์ตัวนี้จักเดือนแล้ว
ท้อง 5 เดือน
พ่อใดลูก
ล็อกกี้
ล็อกกี้ โอ้ หางกระยาวดีครับ รับประกันท้อง
ตัวนี้ 14,500
อันนี้เปิดไปเท่าไหร่ลูกนี่
36
ต่อรองได้อีก เนาะ เบอร์ได้แล้วเนาะ มันได้พอยัง ขายหมดสิลูกสาว ขายหมดแล้วบ่
บ่จ้า พ่อมาหา
เจ้
บ่ทันได้ถึงใจ
เจ้ โอ้ รถงัวกำลังเข้ามากับทีมบอกกอกเลยพุ่น เพราะว่างัวบ่ส่วนไหนหลายครับ ผู้หล่อๆ ผู้หล่อๆ เอาจักบาทพ่อลุง
29
69,000
สอง
ฮะ 29,000 29,000 ไอ้ 60,000 นี่ ถือว่าได้ถวยเขาก็
พักหมดแล้ว
สูง 130 เท่าไหร่ดอกนี่ ได้จักปีแล้วพ่อลุง
ว่ากำลังแถวรถ
ฮอกก็ปีกว่านี่บ่
ปีกว่าว่าถึงบ่
ลูกไผ
ลูกบัก KF31
ลูก KF31 ครับ รออยู่ โครงสร้างได้อยู่ โครงได้อยู่
เอาไปนะ
29,000 บาท ต่อรองได้ ฝากเบอร์
081
ว่า
065 0477
จากไสพ่อลุง
ราศีสไล
มันๆ ครับ พ่อพันธุ์ เชิญครับ จักบาทละนี่ เอ้า ลูกชาย พ่อพันธุ์ละจักปีแล้วลูกดิ ผสมคุณภาพแล้วเนาะ โอ้ นี่ แข้งขาดี พุ่มหางดีเง่า นอกตั้งตรงเลยพี่น้องเลย เปิดบ้านไสลูก เปิดไว้เท่าไหร่ล่ะ 60,000
60,000
60,000 บาทถ้วน ต่อรองได้อีก ลูกไผล่ะ มาสายใดนี่ เฮ้ยพ่อลุง
ไม่เกิน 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 มันลูกไผแล้ว
งัวนอกเราซื้อมื้อนี่ 60,000 บาท ต่อรองได้เนาะลูกเนาะ มาจากไสลูกชาย เอาฝากเบอร์ลูก
096
ว่าไป
096 8583
มันหมานได้อลูกเด้อ เอาจักบาทละพ่อลุงเนี่ย
10,500
ฮะ
10,500
10,500
แม่น
ผสมไป
บ่ฮู้เด้อบัด
ต่อรองได้อีก
รองได้หน่อย
หน่อยรอดว่าได้อยู่บ่ <laughs> สูง 130 บวก ยาวดีอยู่ แต่เป็นงัวบัวบด บ้านๆ ฝากเบอร์
โพนทราย ศรีสว่างโพนทราย
ฝากเบอร์
ฮะ
ฝากเบอร์
เบอร์ เอ้ย เบอร์
เดี๋ยวเบอร์
อิหยังก่อน
เบอร์
บอกได้ บอกได้
คือสิไปเอาเบอร์โทรไฟมัน ไฟไม้พุ่น
บ่มีเบอร์ บ่มี
เอา มันมันครับ มันมัน
ไปบ่ล่ะบ้านดอกไม้น่ะ
ไปแกได้มีแต่หญ้า พากันว่าเปิดตัดกันทั้งสันละ เอา นี่อยู่โซนงัวครับ งัวหลายอย่างก็ยาก ควายก็หลายมื้อนี้ เอา ฝากทำนี่ครับ คลิปนี้ สำบายดี